ไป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 
ตายก็ตายอะตอนเนี้ย ขับตามถนนตรงเข้าไปอย่างเดียวเลยอะ
พวกมึงไม่มียาอะไรกันเลยเหรอ
กูไม่มีอะไรเลย
ไอเติ้ลมีเดี๋ยวไอเติ้ลมาขับไอเติ้ลมาขับ
สักอย่าง
อ่า
มึงกดชิปเล็งเข้าไปเลย
เมื่อกดสุดแล้ว
<laughs> ถ้ากูล่วงก็ขับไปเลยนะ <laughs> เอาของไหมกูโยนให้
ไม่เป็นไร
มึงอยากได้อะไรกดมา
ทันไหมวะ
ไม่ทัน
ไอโอ๊ตไม่น่าทัน
ไอ้เฮียโอ๊ตกูเหลือ bandage 7 อันเอาไอ้เฮียเอ้ย
เอ้า
กดลงไปทำไมอะ
กูจะกดหยุดพัน bandage ไอ้สัตว์เอ้ย กูไม่ได้จะกดโดดลงรถกูจะกดหยุดโดดพัน bandage ไอ้เหี้ย
ไปต่อหน้าต่อตากู
Play for content ไง
เฮ้ย
เอ้ยเอาไว้มีคนตายก่อนเว้ย
เหี้ย โปกู เหี้ย
โดนลงไปทำไม
อยู่ดีไม่ว่าดี จะกดหยุดพันไงแล้วทำไมรถมึงจะระเบิดไงล่ะเติ้ล
โอ้โห ตีนเต็มข้างทางเลยเมื่อกี้นี้
เรียกว่า โดนรับ
มึงก็ไม่น่ารอด
เออ
ไม่มียาปั๊มแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
เออ
อ้าว ตึมเรียบร้อย
<laughs> ทีหลังจำไว้อย่าลงฝั่งซ้ายนะไอ้สัตว์เอ้ย นี่ใจจริงๆเลยรอดดีๆแล้วแท้ๆกู
Play for content
โดดตัวปิวเลย
-11
ลบสิเว้ย